เตือนภัยเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดแฮงนะคะ ล่าสุดจ้า คนใกล้โตของปุ๋ยก็ถูกแฮ็กโทรศัพท์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า ก็คือว่าในโทรศัพท์นั่นก็คือแบบถ่ายรูปบัตรประชาชนบ่จักใบกงใบเกิดลูกนะคะ ถ่ายเอาไว้เนาะจ้า ก็บ่ได้คิดอิหยังนะคะ เก็บเอาไว้อย่างนั้นเนาะค่ะ เผื่อว่ามีการจำเป็นเนาะจ้า จะได้แบบว่าได้ใช้อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบัดทีนี้ถูกแฮ็กโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย มันสามารถดูดเอาทุกอย่างในโทรศัพท์ของเราเนาะจ้า ทั้งรูปถ่าย ทั้งอะไร เบอร์ทงเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรทุกเบอร์ที่เมมไว้ก็คือมันได้ไปหมดเลยนะคะทุกคน แล้วถามว่ามันเอาเบอร์โทรไปเฮ็ดหยังนะคะ มันก็เอาเบอร์โทรไปโทรจ้ะทุกคน แล้วแอบอ้างว่าคนนี้นะคะ คนที่ถูกแฮ็กโทรศัพท์นี่ไปยืมเงินมาบ่ใช้อิหยังจั่งซี้นะคะ บางเทื่อก็โทรไปแอบอ้างว่ารู้จักกับคนนี้บ่ คนคนนี้บอกให้โอนเงินให้ 4,000 5,000 อิหยังประมาณนี้เนาะจ้า ลางเทื่อก็บอกว่าไปค้ำประกันให้เขาอ้างนะคะ ก็คือมันฮู้ชื่อเนาะค่ะ ว่ามันก็จะเรียกชื่อตามที่เราเมมเบอร์ไว้เด้อค่ะทุกคน เมมเบอร์ไว้ชื่ออะไร มันก็จะเรียกชื่อนั้นเลยนะคะทุกคน นี่แหละ แล้วถ้าผู้ใดหลงเชื่อนะคะ ก็คือเข้าทางมันเลยจ้ะทุกคน ก็เลยจะเตือนภัยเด้อจ้ะทุกคน ปุ๋ยก็เลยได้เอาเรื่องราวมาเว้าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ อย่าเก็บรูปบัตรประชาชนหรือเก็บของสำคัญเกี่ยวกับตัวเรานะคะ ไว้ในโทรศัพท์เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาถูกแฮ็กมานี่ก็ปวดหัวอยู่จ้าพี่น้องนะคะ ปวดประสาทนอนบ่หลับคือกันนะคะ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิเอาข้อมูลเฮาไปเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะจ้า ไปแอบอ้างจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เฮาบ่ฮู้เลยนะคะ แล้วโทรศัพท์ที่แฮ็กได้ง่ายก็คือโทรศัพท์แอนดรอยด์เนาะจ้าพี่น้อง มันจะแฮ็กได้ง่ายนะคะ ถ้าเป็นพวกไอโฟนก็สิบ่ง่ายปานใดดอกนะคะ แล้วก็อย่าไปกดลิงก์อิหยังก็แล้วแต่เด้อจ้า ที่เฮาบ่ฮู้จัก แอปอิหยังที่เฮาบ่ฮู้จักที่มันแปลกๆ เฮาก็อย่าโหลดมาค่ะ ตรวจเช็คเบิ่งโทรศัพท์ดูๆนะคะ ว่ามีแอปอิหยังแปลกๆบ่ ให้ลบถิ่มเลยนะคะ แบตเตอรี่ในโทรศัพท์ถ้ามันหมดเร็วเนาะจ้า เฮาก็เริ่มสังเกตเลยค่ะว่าแอปใดใช้แบตเตอรี่หลายนะคะ มันอาจจะมีพวกแอปแอบแฝงเนาะจ้า พวกมิจฉาชีพนะคะ มันอาจจะแอบเอามาติดตั้งไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ มันสิแฮ็กยามใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะทุกคน นี่ล่ะนะคะ มิจฉาชีพทุกมื้อนี้นะคะ มาทุกรูปแบบจ้าทุกคน แม้แต่สั่งของออนไลน์นะคะ สั่งอย่างหนึ่งไปได้อย่างหนึ่งก็มีนะคะ พอทักไปถามก็บ่ตอบ ก็ปานนั้นเนาะจ้า สั่งของไปราคาหลักพันส่งมาหลักสิบจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ก็คือแบบมันเอาทุกอย่างจริงๆค่ะ เฮาตามบ่ทันเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ระบาดอีหลี จักแม่นหยังนะคะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ก็ให้ฟ้าวไปแจ้งความเลยจ้า แจ้งความแล้วตำรวจเฮ็ดหยังได้บ่ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกค่ะ ตำรวจก็แค่บอกว่าให้เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ แล้วก็อดทนรอ มันจะโทรหาอยู่ประมาณ 1-2 อาทิตย์ว่าซั่น เดี๋ยวก็เซาโทรว่าซั่นเนาะจ้า อยากให้ตำรวจเก่งๆนะจ้า สืบเอาคือในหนังนี่เนาะค่ะทุกคน มันโทรมาแต่ไส พิกัดมันอยู่ไส ไปนำจับมันโลดนะ